เข้าสู่โหมดการเมืองแล้วก็การทำงานของทั้งพรรครัฐบาลแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ได้วันอภิปรายร่างพรบงบประมาณก็คือวันที่ สามถึงห้า มกราคมนะคะวันนี้มีท่าทีจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะทางโฆษกเนี่ยยืนยันความพร้อมที่จะส่งสสร่วมอภิปรายแล้วก็ย้ำว่าการพิจารณาไม่ควรจะล่าช้าไปกว่านี้แล้วค่ะ นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสและในฐานะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะวันนี้แถลงข่าวความพร้อมในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีขึ้นในต้นปีหน้านะคะ สามถึงห้า มกราคมโดยบอกว่าวิปรัฐบาลแจ้งให้สสไปรับเอกสารร่างกฎหมายงบประมาณได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะและทางพรรครวมไทยสร้างชาติให้สสของพรรคทั้ง สามสิบหก คนนำร่างกฎหมายไปแบ่งการศึกษาส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมพรรคนัดประชุมสสเพื่อเตรียมความพร้อมในการอภิปรายโดยมีนายจุติไกรฤกษ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และนายวิทยาแก้วภราดัยสสหลายสมัยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซึ่งยืนยันนะคะว่าพร้อมที่จะอภิปรายเพื่อให้ข้อเสนอแก่รัฐบาลค่ะ ส่วนคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณนะคะพรรคได้โควต้าสี่คนก็จะคัดสรรบุคคลที่เหมาะสมเข้าไปทำหน้าที่ นายอัครเดชยังตอบคำถามสื่อมวลชนถึงการพิจารณางบประมาณนะคะเพราะว่าก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีเวลาศึกษาเนื้อหารายละเอียดเนี่ยไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์คุณอัครเดชก็เลยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าไม่อยากจะให้การพิจารณาล่าช้าไปกว่านี้แล้วนะคะขณะที่ทางผู้บริหารพรรคก็กำชับให้สสแบ่งเวลาไปศึกษาร่างกฎหมายระหว่างการลงพื้นที่พบประชาชนในช่วงปีใหม่ด้วยค่ะ
เนื่องจากเวลาในการพิจารณางบประมาณในครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนเลยว่า ปี หกเจ็ด เนี่ยมีความล่าช้าเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่อยากให้ล่าช้าไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าเม็ดเงินงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยนะครับมีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องเร่งใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็พัฒนาประเทศด้วยฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ช้าไปกว่านี้ฉะนั้นทางท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านพีรพันธ์เนี่ยแล้วก็ท่านเลขาธิการพรรคนะครับท่านเอกนัฏ พร้อมพันธ์เนี่ยได้กำชับให้สสของพรรคเนี่ยนะครับปีใหม่นี้เนี่ยนะครับก็ร่วมกิจกรรมกับพี่น้องในพื้นที่แล้วเนี่ยก็ขอให้มาพิจารณางบประมาณนะครับเอางบประมาณไปศึกษานะครับก็ปีใหม่ก็ไม่ต้องหยุดนะครับ
ก็